Cody Rhodes กับ Seth Rollins ต่อยกันหลังฉากจริงหรือเปล่า และเรื่องราวนี้เป็นอย่างไรคลิปนี้เรื่องมวยปล้ำ Wrestory มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังกันครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory นะครับ กลับมาพบกับผมโดโมเช่นเคยครับ กับคลิปที่เราจะหยิบเรื่องราวมวยปล้ำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยดูจะเป็นดราม่าขึ้นมาหรือว่าถูกพูดถึงในช่วงสุดสัปดาห์ wrestlemania นะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวระหว่าง Cody Rhodes กับ Seth Rollins เกี่ยวกับการที่มีการต่อยกันหลังฉากนู่นนี่นั่น ซึ่งเดี๋ยวเราจะลง detail ให้ฟังว่าเรื่องราวณตรงนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะซึ่งก็เป็น เรื่องราวที่เรียกได้ว่าเริ่มชัดเจนมากขึ้น และก็เริ่มมีกลิ่นอะไรต่างๆ มากขึ้นเรื่อยๆนะระหว่างสองคนนี้ที่ดูเหมือนว่าจะไม่ชอบขี้หน้ากันนะแล้วก็ลง detail ให้ฟังเนาะว่าในเรื่องตรงนั้นเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่ามันมาจากบทสัมภาษณ์ของทั้งสองคนนะโดยตรงนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ wrestlemania เนาะ คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างนะครับแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเราเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ด้วยนะครับนะแต่ก่อนอื่นไหนๆวันนี้ก็มี Monday Night Raw เนาะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ขอพูดถึงนิดหน่อยก็แล้วกันนะในหลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้ว เป็น Raw ที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไม่ว่าเป็นทั้งในแง่ของการเป็น Raw เฉยๆหรือว่าเป็น Raw หลัง WrestleMania ที่แย่ที่สุดนะ ก็ทางด้านของ Cody Rhodes โดนบร็อกเลสเนอร์กระทืบถูกไหมแบบเละเทะทั้งที่จากเดิมที่แข็งแกร่งท้าชิงกับโรมันแพ้โรมันเพราะโดนโกงนู่นนี่นั่นต้องมาเคลียร์เรื่องกับบร็อกเลสเนอร์ต่ออีก นะครับโดยใน Raw สัปดาห์นี้เนี่ยโคดี้ก็ประกาศอย่างเป็นทางการเขาบอกว่าเขากลัวนะโอ้โหยิ่งย้ำถึงความอ่อน ของโคดี้นะตามเนื้อเรื่องเนาะอันนี้ในเนื้อเรื่องนะ กลัวนะกลัวบล็อกเลสเนอร์นะแต่ว่าขอท้าเจอหน่อยวะอยากเจอ ขอท้าเจอใน Backlash ซึ่ง บางที่ก็เขียนว่า WrestleMania Backlash บางที่ก็เขียนว่า Backlash เฉยๆนะซึ่งเดี๋ยวก็ค่อยไปว่ากันแล้วกันเรื่องชื่อ Backlash นะแต่เป็นว่าณตอนนี้ตามเรื่องตามราวเนี่ย Cody Rhodes ก็ทำการท้าทายบร็อกเลสเนอร์เรียบร้อย นะครับแต่เราขอย้อนไปอีก เมื่อปีที่แล้วนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องราวของโคดี้เนี่ยเอาจริงแล้วเนี่ยเนื้อเรื่องจริงจังของโคดี้มันก็ก่อนที่จะไปถึงโคดี้กับโรมันเนาะมันก็มีแค่โคดี้กับ Seth Rollins นะครับในช่วงตั้งแต่ WrestleMania ปีที่แล้ว จนกระทั่งจนถึง ช่วง Hell in a Cell ที่ Cody Rhodes เนี่ยนะครับก็บาดเจ็บแล้วก็ต้องไปพักรักษาตัวถูกไหมครับ ก็จะมีบิ๊กแมตช์ทั้งหมด3แมตช์มีแมตช์ใน WrestleMania ที่ Cody Rhodes comeback กลับมามีใน WrestleMania Backlash ปีที่แล้วแล้วก็มีใน Hell in a Cell นะครับแล้วมันก็จบซีรีส์ไป นะนั่นคือเรียกไงนั่นคือคู่ที่เรียกว่าทำให้โคดี้ชัดเจนว่าเป็น main event หรือว่า up เรียกว่าอยู่ในระดับไหนเนาะในการ comeback กลับมาที่ WWE อีกครั้งหนึ่ง โดยโคดี้ก็หลังจากเจ็บไปก็พักไปนานและก่อนจะกลับมาโดย Rumble ชนะ Rumble แล้วก็มาชิงกับโรมัน ถูกไหมฮะแต่กลายเป็นว่าตรงนั้นมันคือเรื่องราวเป็นเนื้อเรื่องนะแต่ในความเป็นจริงแล้วเรื่องราวระหว่าง Seth Rollins กับ Cody Rhodes ก็ยังไม่จบ มันดูเหมือนว่าจะมีความเกลียดชังความไม่ชอบขี้หน้ากันในชีวิตจริง นะครับโดยจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นแรกเนี่ยถูกหยิบมาพูดถึงเพราะว่าฝั่ง Cody Rhodes ไปให้สัมภาษณ์นะครับใน รายการ Dan Le Batard Show เขาบอกว่า ผมและก็เขาเนี่ยก็คือโคดี้กับเซธเนี่ยไม่ชอบขี้หน้ากัน บางทีผมอาจจะพยายามควักลูกตาเขาออกมาก็ได้ ซึ่งมันฟังดูเหมือนจะล้อเล่นนะแต่ว่าโคดี้ก็ลง detail เพิ่มเติมว่าทั้งคู่เนี่ยเคยเกือบจะมีการซัดหน้ากันจริงๆต่อหน้านักมวยปล้ำหลายต่อหลายคนในห้อง locker room นะครับ โดยทางด้านของโคดี้เล่าต่อครับว่าณตอนนั้นเนี่ย เซธกับผมเนี่ยใกล้เคียงที่สุดแล้วเกือบมากๆเลยที่ได้ซัดหน้ากันหลังฉากต่อหน้านักมวยปล้ำหลายคนหรือแม้แต่ผู้บริหารระดับสูงแต่สุดท้ายมันไม่เกิดขึ้น นะครับซึ่งทางนี้เนี่ยพอจบบทสัมภาษณ์ตรงนี้เนี่ยก็ถูกตีเป็นข่าวขึ้นมาแต่สำคัญก็คือว่า Cody Rhodes เนี่ยไม่ได้ลง detail ว่าไทม์ไลน์ตรงนั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ หรือว่าก็ไม่ได้พูดเพิ่มเติมว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นยังไงบ้างแล้วก็ ทำไมเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ยไอ้ที่จะต่อยหน้ากันเนี่ยนะฮะมันถึงไม่เกิดขึ้นไอ้ที่จะซัดหน้าทำไมไม่เกิดขึ้นมันเพราะว่ามันคิดได้ทันเวลาหรือเปล่า เพราะสองคนก็ไม่ใช่ว่าเด็กๆนะก็เก๋าพอตัวแหละนะครับหรือว่ามีคนมาห้ามหรือว่าเตือนสติทั้งคู่เอาไว้ก็เลยไม่ได้มีการต่อยกันไม่ได้มีการเล่า detail ตรงนี้เพิ่มเติมแต่ที่ยืนยันได้ก็คือว่าทั้งคู่เกือบซัดหน้ากันหลังฉากอันนี้ตามที่ Cody Rhodes เล่า นะครับ ทีเนี้ย ไม่นานหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่ Cody Rhodes พูดตรงนั้นมันก็กลายเป็นข่าวที่ถูกพูดถึงต่อต่อต่อกันมานะครับทางฝั่ง Seth Rollins ก็มีคิวจะต้องให้สัมภาษณ์เนาะช่วงก่อนถึงศึก WrestleMania โดยการสัมภาษณ์กับเดนนี่คอเมียซึ่งก็เป็น นัก UFC เนาะใช่ไหมนัก MMA เนาะ ทาง ESPN ที่เขาเคยปรากฏตัวเป็นกรรมการในแมตช์ที่เซธเจอกับ Riddle ใน Extreme Rules ปีก่อนถูกไหม ก็ถามโดยตรงเลยแหละไอ้เรื่อง ว่ากันว่าเป็นข่าวลือเนี่ยนะระหว่างเซธกับโคดี้เนี่ยนะครับที่มีจะต่อยกัน fist fight หลังฉากเนี่ยมันจริงไหมมีความจริงแค่ไหน นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าสิ่งที่ Seth Rollins พูดค่อนข้างจะชัดเจนนะว่ามันจริงแค่ไหนนะเซธเนี่ยให้สัมภาษณ์ตอบเดนนี่คอเมียเขาบอกว่า ผมคงจะลงลึก detail ทั้งหมดไม่ได้ แต่มันมีความจริงในนั้นแน่นอน จริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าร่างกายผมที่ทำไปการทำงานต่างๆสิ่งที่ผมทำให้กับสมาคม WWE เนี่ย แน่นอนว่ามัน เป็นสิ่งที่ทำมาตลอดช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ผมควรจะไปอยู่ตรงนั้นซึ่งไปอยู่ตรงนั้นที่ว่าก็คือเป็นคู่เอกของ WrestleMania ผม เรียกไง ผมเป็นคนที่จัดการทุกอย่าง เมื่อเขาออกไปที่อื่น ก็คือหมายถึงว่า เซตทำงานหนักมาตลอดเลยขณะที่โคดี้ย้ายไปอยู่ค่ายอื่นไปอยู่ aew อะไรอย่างงี้ไปสร้างค่าย aew อะไรอย่างงี้ นะครับแต่เซตก็บอกว่า อันนี้พูดด้วยความเคารพ สิ่งที่เขาทำนั้นมันสุดยอด นะครับแต่สิ่งที่ผมทำเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนบาดเจ็บมีคนไม่ขึ้นปล้ำเพราะว่าเป็นตารางพาร์ทไทม์หรือว่าต้องการให้คนปล้ำ ขึ้นปล้ำ มากกว่าปกติปล้ำนานหน่อยอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย นะครับ เซตก็เป็นคนจัดการมาเสมอ คือคุณไม่รู้หรอกว่ามันเกิดขึ้นกี่ครั้งแต่ว่าหลายครั้งเนี่ยตัวผมเองก็รู้สึกไม่ happy กับมันนะที่ต้องทำงานหนักแล้วก็ไม่ได้ผลลัพธ์ นะครับ หลายๆครั้งก็รู้สึกว่าเหมือนว่าทำงานหนักทำไปเรื่อยๆไม่รู้มันไม่มีจุดจบ นะ ซึ่งมันมีหลายเรื่องราวที่อาจจะเล่าได้แต่ผมขอไม่เล่าก็แล้วกันผมขอเก็บเอาไว้ ผมจะกลับไปทำงานหนักเพื่อบริษัทนี้ นะครับ ผมรู้สึกเหมือนกันว่าสิ่งที่เขากำลังจะทำเนี่ยนะครับ ผมเองไม่ได้รู้สึก happy กับมันไม่ได้รู้สึกสบายใจกับมันก็คือการที่โคดี้เป็นคู่เอก WrestleMania นะครับ และเรื่องราวตรงนี้แหละทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างเราทั้งคู่ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่อารมณ์มันพลุ่งพล่าน มันมีความจริงตามที่เขาเล่า แต่ผมจะไม่ขอลง detail แน่นอนว่ามันมีความเคารพระหว่างกันอยู่ในนั้นในวงการนี้ในวงการมวยปล้ำ แต่บางครั้งบางทีมันก็มีความเกลียดชังปะปนอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับณตรงนี้เนี่ยก็เป็นการเพิ่ม detail เรื่องราวเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวระหว่าง Seth Rollins กับ Cody Rhodes ว่าทั้งคู่ดูจะไม่ชอบขี้หน้ากันจริงๆและเกือบจะมีการต่อยกันจริงๆแต่เพียงแต่ว่าเซธเนี่ยขออนุญาตไม่ลง detail เพิ่มเติมซึ่งก็เป็นเอาจริงก็เป็นสไตล์ ที่เนี่ยนะ ก็ถ้าตรงไหนไม่อยากเล่าไม่อยากบอกไม่อยากออกข่าวก็จะไม่มีการพูดถึงไม่มีการไปแตะเพื่อไม่ให้มันมีปัญหาเพิ่มเติมหรือไม่ให้ไปมีดราม่าเพิ่มเติม นะครับ ตามนั้น นะซึ่งเนี่ยถ้าตามที่บอกก็คือทั้งสองคนก็อาจจะใช้คำว่าไม่ชอบขี้หน้ากันจริงๆแต่ก็ยัง มีความเป็นมืออาชีพมากพอที่จะทำงานร่วมกันได้ นะครับ ซึ่งบังเอิญพอดีถ้าใครได้ฟัง Tag Talk ตอนล่าสุดของเราที่เป็นตอนที่เราคุยถึงหลังศึก WrestleMania แน่นอนว่าพี่มิกซ์เนาะ Mr. DX เขาก็จะได้ไปที่อเมริกาแล้วก็ไปดู WrestleMania สดไปดูในสนามนะ SoFi Stadium นะครับ และเชื่อว่าหลายคนก็รู้กันดีว่าพี่มิกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นแฟนคลับของ Seth Rollins ตัวยงเลย นะครับ แต่บังเอิญว่าวันนั้นเขาดันใส่เสื้อ Cody Rhodes ก็น่าจะเป็น ตอนหลังคู่เอกนะผมจำไม่ผิดที่เขาเล่านะ ใส่ชุดโคดี้เต็มสูบเลย ซึ่งถ้าเราดูตามภาพเนี่ยมันคือใกล้มากและผมคิดว่า มันเป็นไปได้ที่คือพี่มิกเขาพยายามตะโกนเรียกเซตให้หันมาจะได้ถ่ายรูปนู่นนี่นั่นถูกไหมครับ ผมคิดว่าคือด้วยภาพถ่ายมันดูเหมือนจะไกลไปหน่อยแต่ถ้าดูจากตาเนี่ยมันจะใกล้ความเป็นจริงตาสายตากับกล้องเนี่ยใช่ไหม มันความจริงมันจะใกล้แบบใกล้กว่าเดิมอีกนะ ซึ่งสุดท้ายแล้วณวันนั้นเซตเลือกที่จะไม่ตอบกลับพี่มิกนะที่ใส่เสื้อโคดี้ก็อาจจะเป็น detail เพิ่มก็ได้อีกอันนึงที่เราได้มานะว่าแฟนมวยปล้ำคนนึงใส่เสื้อโคดี้ ไอเซตก็ไม่อยากที่จะตอบกลับเพราะว่าก็คงจะไม่ชอบหน้าโคดี้นู่นนี่นั่น อะไรก็ว่ากันไป ทีนี้เราก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าเรื่องราวระหว่าง Seth Rollins กับ Cody Rhodes เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างในเรื่องของความเป็นจริงเนาะแต่ผมคิดว่า detail อาจจะไม่ได้มีมากกว่านี้แล้วแหละคือจริงผมก็รออยู่พอสมควรนะว่า detail จะมีเพิ่มเติมไหมแต่มันก็จบที่บทสัมภาษณ์ของสองคนที่คนนึงพูดถึงจุดเรื่องขึ้นมาคือโคดี้ อีกพักหนึ่งก็จะเป็น Seth Rollins ที่มาสัมภาษณ์ตอบกลับ แล้วมันก็จบไม่ได้มีการพูดถึงอีกนะครับอะไรทำนองนั้น นะก็เดี๋ยวว่ากันว่าเป็นยังไงคือตอนนี้ที่สรุปได้ก็คือว่าเรื่องราวระหว่าง Cody Rhodes กับ Seth Rollins ในเรื่องของความเป็นจริงทั้งคู่เกลียดขี้หน้ากันไม่ชอบขี้หน้ากัน นะไม่ชอบขี้หน้ากัน ส่วนเรื่องการต่อยกันหลังฉากเป็นการว่าเกือบสุดๆและ เดือด ฝั่งเซตนี่ก็เดือดทำงานหนักมาตั้งนานทำไมได้ไม่ได้เป็นคู่เอก WrestleMania วะ ทำไมไอ้โคดี้มาได้เป็นวะใช่ไหม ไอ้โคดี้ก็ เกือบอ่ะแต่สุดท้ายก็หยุดไปแล้วก็ไม่ได้มีการ ชกกัน ตามนั้น นะก็เป็นดราม่าที่เกิดขึ้นแต่จริงผมว่าคือผมก็คิดเหมือนกันผมพยายามที่จะวิเคราะห์ ถึงไทม์ไลน์ของเรื่องราวตรงนี้นะผมคิดว่าพอเซต คือตอนถ้าฝั่งของโคดี้ตอนแรกผมก็นึกว่าเกือบจะต่อยกันตอนนู้น สรุปไม่ใช่ น่าจะเป็นการเกือบจะต่อยกันตอนนี้ ช่วงนี้แหละ ช่วง Road to WrestleMania นี่แหละ นะครับ อะไรจะประมาณนั้น นะก็เดี๋ยวว่ากันถ้ามีอัปเดต detail เพิ่มเติมก็ติดตามได้ทางหน้าเพจ Facebook นะครับ เรื่องมวยปล้ำ Wrestory ก็คงจะลงข่าวกันให้เรื่อยๆนะกับไม่เป็นเรื่องราวนี้เรื่องราวอื่นที่มันเป็นข่าวสารต่างๆนานา นะก็ไปว่ากันได้นะครับ หรือว่าแน่นอนครับคลิปต่างๆ เราอัปเดตให้เรื่อยๆไม่ว่าเป็นคลิป ที่กำลังฟังอยู่แบบตอนนี้ใช่ไหมเป็นคลิปข่าวเป็นคลิปอัปเดตเป็นคลิปแมชนะฮะเราพยายามมาเล่าให้กันเรื่อยๆหรือว่า Tag Talk Podcast ก็ติดตามกันได้ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปของเราคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างนะฮะติดตามเอาไว้ถ้ายังไม่ได้กดติดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะจะได้กลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิปมวยปล้ำจากช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ครับคลิปนี้ผมโดโมและช่องของเรื่องมวยปล้ำต้องขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ